หน้าหนาวที่นี่โหดจริงลงไปติดลบ 20-30 องศาแล้วแต่พื้นที่นะคะอุ๊ยน้องหมามาแล้ว ฮัลโหล <laughs> แอบมาเข้าวิดีโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่องวันนี้ที่แคนาดานะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ สาอยู่ที่คอกม้าค่ะอุ๊น้องม้ามองหน้า <laughs> เสียงดังไปหน่อยขอโทษนะคะพอดีว่าวันนี้นะคะ พาลูกสาวน้องไคล่ามาเรียนขี่ม้านะคะ ช่วงนี้นะคะ บรรยากาศที่แคนาดาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีเวอร์เวิร์นมากเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าวันนี้สาแต่งตัวแบบ ปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปแล้วนะ นี่โอ้ติดตรงนี้ติดแมสนะคะ จะไปไหนมาไหนก็มาแมสตลอดนี่นะคะ แขนสั้นแม่เจ้า วันนี้เป็นวันแรกนะคะ เป็นวันแรกในรอบกี่เดือนไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะที่ไม่ได้ใส่เสื้อแขนสั้นแบบนี้นะคะ แบบ อากาศดีมากนะคะ อากาศวันนี้ประมาณสัก 22 องศานะคะ ถือว่าเป็นอากาศร้อนที่นี่นะ <laughs> 22 องศาถือว่าร้อนมากนะคะสำหรับที่นี่ในช่วงที่เริ่มที่จะเข้าหน้าเขาเรียกว่าไงสปริงนะคะ หน้าฤดูใบไม้ผลินะคะ วิวตรงนี้นี่แบบเป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวสาให้ดูบรรยากาศโดยรอบดีกว่าเนาะว่าสถานที่ที่พาลูกมาเรียนขี่ม้าเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ที่เห็นเป็นโรงยังตรงนู้นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่เหมือนกับมันเป็นที่เรียนขี่ม้าค่ะไคล่าจะเรียนอยู่ข้างในนู้นนะคะ ตอนนี้เขาไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไป เพราะว่าเขา limit เกี่ยวกับโควิดนะคะ ตรงนี้นี่ลมอาจจะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งนะคะ คอกม้าที่นี่แบบใหญ่มาก หญ้าเริ่มกลับมาเขียวขจีแล้วนะคะ นี่ก็จะมีน้องหมาอยู่ตรงนี้นะคะ3ตัวนะคะอยู่ใกล้ๆเลย ตรงนี้นี่คือแบบไม่ไกลจากบ้านพักตากอากาศสักเท่าไหร่นะคะ ขับรถมาประมาณสัก 15-20 นาทีก็ถึงนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศแบบดีมาก ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นนะคะ นี่ อันนี้คือเป็นบ้านเจ้าของโรงม้า เป็นอะไรที่ดีใจมาก มีความสุขมาก เพราะว่าแดดมาแล้วนะคะ สปริงมาแล้ว หน้าร้อนกำลังมานะคะ โอ้ย ทนมาตั้งนาน <laughs> จะบอกว่าหน้าหนาวที่ประเทศแคนาดาเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนะคะ ยิ่งคนที่ก็คิดว่าจะมาเรียนที่นี่นะคะ หรือว่ามาทำงาน หรือว่าย้ายครอบครัว ย้ายบ้านไปอยู่ที่นี่นะคะ จะบอกว่า ต้องอดทนนิดนึงกับหน้าหนาวนะคะ แต่ถ้าคุณผ่านหน้าหนาวมาได้เนี่ย จะเป็นอะไรที่แบบ สวยงาม wonderful มากๆนะคะ เพราะว่าประเทศแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่สวยงามมาก มาก แล้วเขาก็เป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ big thing เกี่ยวกับเรื่อง green space อะค่ะ จริงๆสวนสาธารณะที่เนี่ยเยอะมาก คือมันเยอะไปหมดไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนอะคือมันเยอะมากๆนะคะ แต่คุณต้องอดทนนิดนึงอย่างที่สาบอก อยากมาอยู่ที่นี่ต้องอดทนเกี่ยวกับเรื่องอากาศหนาว แต่มันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักหรือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวจนทำให้คุณแบบ stop ความคิดหรือว่าหยุดไม่อยากมาที่นี่นะคะ หน้าหนาวที่นี่โหดจริงลงไปติดลบ 20-30 องศาแล้วแต่พื้นที่นะคะ อุ๊ยน้องหมามาแล้ว ฮัลโหล <laughs> แอบมาเข้าวิดีโอด้วยนะคะ คือหน้าหนาวที่เนี่ยมันโหดจริง แต่คุณก็แค่จะต้องแต่งตัว <laughs> ขอเข้ากล้องด้วยนิดนึง คุณก็แค่ต้องแต่งตัวให้มันรัดกุมนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ถ้าคุณรู้จักการแต่งตัวให้มันรัดกุมในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ยังไงคุณก็ผ่านไปได้นะ มันไม่ได้แบบ big deal มันไม่ได้ big deal มากขนาดนั้นหรอกค่ะ ดูน้องม้าสิ ตัวใหญ่เนี่ย Hello baby เป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆนะคะหมา เป็นสัตว์ที่น่ารักสุดๆ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ประเทศแคนาดานะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 เมษายนนะคะ บรรยากาศก็เริ่มที่จะสดใสนะคะ สวยงามนะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่สายอยากจะบอกเพื่อนๆไว้นะคะ ที่แคนาดาเนี่ยเขาจะไม่มีฤดูฝน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีฝนตกนะ มันจะหมายความว่าพอเริ่มเข้าสู่ช่วงสปริงเนี่ย จนถึงช่วงหน้าร้อนเนี่ย คือในระหว่างเนี้ย เขาจะมีฝนตลอดเวลา เขาจะมาวันไหนหรือไม่มาวันไหนก็ได้ คือแล้วแต่มันไม่เหมือนบ้านเรา คือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็จะรู้ว่าช่วงเดือนนี้ถึงเดือนนี้มันจะมีฝนตกถูกไหมคะ แต่ที่เนี้ยไม่มีนะคะ คือฝนเนี่ยเขาจะไปไปมามาตั้งแต่เริ่มสปริงจนถึง ซัมเมอร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวในช่วงซัมเมอร์ มาอยู่ มาทำงาน มาเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ อยากจะให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าคุณอาจจะต้อง มีร่มติดไว้ด้วยนะคะ มีร่มติดไว้ตลอดในรถอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบรรยากาศที่แคนาดาเนี่ยเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงตลอด เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกในวันเดียวกัน มันจะไม่มีแบบเป็นหน้าฝนเหมือนบ้านเราแบบฝนตกตลอด 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์อะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ก็จะแบบไปๆมาๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมสาวิตรีวันนี้ที่แคนาดา ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องสายลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย